อันนี้ก็เตือน ถุงทรายกับทรายตอนนี้หายากมาก
ขาดแคลนเหมือนกัน
กลายทรายกลายเป็นทองละเม็ดทรายกลายเป็นเม็ดทองจากถุงละ20 บาทขึ้นเป็น30 40ก็ยังหาซื้อยาก
อ่าห้า
50 บาทก็ยัง
50
เรียกว่าโอ้โหต้องมาแบ่งปันนะขอแบ่งนะ
เห็นบอกพ่อค้าบางคนหัวดีนะขับรถเข้าไปขายตามหมู่บ้านเลยนะส่งให้ถึงที่แต่ราคาก็ไม่ธรรมดา
เหรอ แหม มัน ราคามันแพงเวอร์ไป
ฮะ ใช่
แล้วมันต้องใช้อย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่10 ถุง20 ถุงนะคุณวิสุทธ์บางทีต้องใช้เป็นโอ้โหหลายสิบถุง
ครับ ครับ
คุณคิดดูสิมันก็เป็นเงินทั้งนั้นอ่ะ
น่านั่น
แล้วชาวบ้านเอาเงินที่ไหนล่ะตอนนี้นะฮะ
ครับ
คำแนะนำก็คือว่านอกจากถุงทรายแล้วก็อิฐบล็อก อิฐบล็อกนี่ก็ใช้ได้ปรากฏว่าอิฐบล็อกก็ขึ้นราคาอีกคุณวิสุทธ์เดิมเนี่ยแผ่นหนึ่ง10
อ่า อ่า
บาท15 บาทตอนนี้ก็ขึ้นเป็น20
อ่า
30โอ้โหมันขึ้นตั้งเท่าตัว นะฮะก็ไม่ไหวปูนซีเมนต์ก็ขาดแคลนแต่ปูน TPI นี่ยังไม่ขาด TPI ยังมีตลอดเวลานะฮะก็
ก็
เรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทราบเขาบอกว่าวัสดุก่อสร้างขาดแคลนหมดคุณวิสุทธ์นะฮะร้านวัสดุก่อสร้างบางร้านก็ดีนะคือไม่ขึ้นราคาชาวบ้านมากแต่ของก็หมดคุณวิสุทธ์ปุ๊บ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 ทีเดียวหมด
อ่าหมดฮะ อ่า ใช่ใช่ฮะ อ่า
นะฮะเกลี้ยง
แล้วก็บอกหลังน้ำลดนี่วัสดุก่อสร้างนี่ก็จะขายดี
อ๋อมันก็ขายดีขึ้นราคาแต่อย่าขึ้นมากก็แล้วกันนะฮะ
นะฮะครับ ฮะ
แล้วก็รถปิกอัพ นะฮะรถปิกอัพนี่ลุยน้ำได้นะฮะก็พี่น้องถ้าช่วยกันนะฮะยามนี้เนี่ยถ้าคือพอช่วยชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยก็อาศัยกันไปได้
อืม ครับ
ต้อง carpool แล้วล่ะนะฮะแล้วก็รถเล็กเนี่ยคำแนะนำก็คือหาที่จอดรถ นะฮะ ส่วนใหญ่คนก็มักจะขึ้นไปจอดไอ้สะพานจนเนี่ยสะพานปรีดีพนมยงค์ที่กลางเมืองอยุธยาเนี่ย
ครับเนี่ย
คนเอาขึ้นไปจอดมากจนเขากังวลว่าสะพานมันจะพังลงมา
โอ้ครับครับ
แล้วจอดทิ้งเอาไว้แล้วจอดละเกะละกะด้วยจนเขาต้องไปจัดระเบียบ คุณวิสุทธ์เพราะรถทหารรถของหน่วยราชการเขาจะขนของเข้าไปช่วยน้ำท่วมอ่ะมันผ่านไม่ได้ผ่านสะพานไม่ได้
ฮะ ช่วย อ๋อ
นะฮะท่านทั้งหลายตอนนี้ก็อย่าเอาเปรียบอย่าเห็นแก่ตัวมากนะฮะต้องช่วยกันนะครับแล้วคันกั้นน้ำเนี่ยต้องรักษาไว้ยิ่งชีวิตเลยตอนนี้
น่าเห็นใจ อ่า
อย่าไปทำลายอย่าไปพังนะฮะเพราะคันกั้นน้ำนี่แหละช่วยให้กรุงเทพเนี่ยยังรอดมาจนถึงวินาทีนี้นะคุณวิสุทธ์
ใช่ครับ
นะฮะถ้าไม่มีคันกั้นน้ำรอบกรุงเทพเนี่ย ป่านนี้เรียบร้อยไปแล้ว
อ่า
นะฮะแล้วก็มันมีบางจุดที่เขาบอกเป็นฟันหลออยู่อ่ะประมาณ5 กิโล10 กิโลเนี่ยซึ่งมี
ครับ
ชาวบ้านบางส่วนเห็นแก่ตัวไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ยอมให้กทมไม่ยอมให้ทางการเขาไปเติมเต็มเขื่อนเนี่ยนะ
โอ้
อันนี้ไม่ดีมากๆแต่ตอนนี้ชาวบ้านเหล่านั้นก็ยอมรับแล้วแล้วก็หลังน้ำท่วมเนี่ยก็บอกจะอาจจะต้องย้ายออกเลยรื้อบ้านออกเลยแล้วก็ทำไอ้คันกั้นน้ำเนี่ยให้เติมให้เต็มหมดเลยคุณวิสุทธ์เพราะแต่ตอนนี้กทมเขาก็
อ่า อ่า อ่าดีฮะดีฮะ
ยอมโค้งหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะมาสร้างคันเนี่ยหลังไอ้บ้านคนเห็นแก่ตัวเหล่านี้เห็นว่ามีแค่20กว่าหลังเองมั้ง 10-20 หลัง
อ่า อ๋อเหรอ ไหนจริงๆถ้าเป็นรัฐบาลคอมมิวนิสต์อย่างประเทศจีนนี่เขาสั่งรื้อเลยนะ
นะ โอ้เขาไม่ยอมเขาลื้อทันทีเลยเขาไม่เกรงใจอ่ะมันเพื่อส่วนรวม
<laughs> ฮะ บ้านเรานี่บางครั้ง
คนหลายล้านคนเนี่ยกับคนแค่10บ้าน20บ้านแล้วเป็นการละเมิดด้วยนะตรงนั้นอ่ะทำผิดกฎหมายด้วย
อ่า อ่า อ่า
นะฮะอ้าวอย่างนี้นะฮะก็ต้องบอกกล่าวกันนะครับตอนนี้ตัวเมืองนครสวรรค์ท่วมหนักคุณวิสุทธิ์
บ้านเรา ครับ ใช่ครับ
ยกเว้นศาลากลางจังหวัดยังไม่ท่วมโอ้นะฮะ
อ่า
ป้องกันศาลากลางจังหวัดอยู่นะฮะบิ๊กซีก็ท่วมแล้วกลางเมือง
ครับ
นะครับอ้าวแล้วก็เขาบอกว่าถนนนะฮะที่จะผ่านนครสวรรค์ตอนนี้ผ่านไม่ได้ขอให้เลี่ยงไปทางลพบุรีสระบุรี
อืม
คุณพิสุทธิ์นะฮะ
ครับผม
ส่วนอยุธยานี่ก็จมไปทั้งเมืองเลยนะฮะแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมก็ยังเหลือไฮเทคที่ยังไม่ท่วมต้องช่วยรักษาไว้นะไฮเทคนี่
อ่า อืม ฮะ อ่าจมไปสองนิคม
บ้านว่าเนี่ย จมไปสหรัตนนครแล้วก็โรจนะ
สหรัฐ ฮะ ครับ
นะฮะซึ่งเสียหายหนักมากนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมๆนะคุณพิสุทธิ์รถไฟเนี่ยฟรียังมีหัวลำโพงบางปะอินยังเดินอยู่นะฮะ
ครับ ครับผม อ๋อฮะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ฮะ
ใครที่จะไปบางปะอินอยุธยาเนี่ยว่าจ้างรถไปนี่โหแพงเหลือใจตอนนี้
อ่า
นะฮะ นั่งรถไฟฟรีไปได้ครับนะฮะทางการรถไฟแจ้งมาหัวลำโพงบางปะอินยังเดินอยู่คุณพิสุทธิ์
โอ้ดีครับดี
บขส. เนี่ยก็ยังวิ่งอยู่
ดีฮะ
รถเมล์ส่วนใหญ่ขสมกนะฮะ เนี่ยผอ.อ้วนๆเนี่ยชื่ออะไรอ่ะโอภาสพรหมมุนินเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่าผอ.โอภาสก็บอกอาจารย์วิเชียรรถเมล์ยังวิ่งตามปกตินะ
อ่า โอภาสพรหมณี ครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยอ้าวครับรถเมล์ยังวิ่งตามปกติ แต่แถวมีนบุรีแถวรอบนอกที่น้ำท่วมอ่ะลาดกระบังหนองจอกนะฮะคลองสามวาประมาณนั้นเนี่ยบางจุดเขาอาจจะต้องเลี่ยงน้ำท่วม
อืมหนองจอกลาดกระบัง คลองสามวา อ่า
นะฮะแต่ยังวิ่งอยู่ครับนะฮะก็ขอขอบคุณขสมกนะครับที่ยังวิ่งอยู่บขสนะฮะของท่านอะไรอภิชาตินะฮะ
อ่า
หลานของ พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตร
อ๋อครับ
นะ ก็บอกว่าบขสก็ยังวิ่งอยู่คุณวิสุทธ์นะฮะ
อ่าครับดีครับ
จุดใหญ่ๆยังวิ่งอยู่เลี่ยงเฉพาะอยุธยา นครสวรรค์นะฮะอย่างนี้แต่นอกนั้นก็วิ่งตามปกตินะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับอันนี้ก็รายงานให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะฮะส่วนคนกรุงเทพชั่วโมงนี้นะคุณวิสุทธิ์เจอกันก็ต้องถามก่อนบ้านคุณน้ำท่วมหรือเปล่า
อ่า ครับ อ่า
นะฮะ
บ้านอยู่ย่านไหน
แล้วก็ อยู่ย่านไหนแล้วคุณได้เตรียมการระวังป้องกันแล้วหรือยัง
น้ำท่วมหรือเปล่า ครับครับ
สิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มก็คือว่าหนึ่งดู หน้าบ้านนะฮะถ้าอยู่ในหมู่บ้านดูจุดที่น้ำจะเข้าไปช่วยกันป้องกันตรงจุดน้ำเข้านั่นน่ะสำคัญ
ครับ ฮะ
หมู่บ้านไหนยังไม่ประชุมลูกบ้านต้องประชุมแล้วชั่วโมงนี้
ครับ
นะฮะอย่างของบ้านเราเนี่ยกรีนวิวชวนชื่นเราก็ประชุมแล้วใช่ไหมคุณวิสุทธิ์
เมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นนะฮะสสก็มาช่วยร่วมแรงร่วมใจนะมาแนะว่าไอ้จุดที่น้ำจะเข้าเนี่ยต้องไปสร้างพนังกั้นไว้
ฮะ
นะฮะแล้วก็คอนโดนะฮะคอนโดไหนเนี่ยที่นิติบุคคลคอนโดต้องเรียกประชุมลูกบ้านคอนโดหมดแล้ว
ฮะ
นะว่าถ้าท่วมเนี่ยทำยังไงนะหมู่บ้านต่างๆชุมชนนะฮะจะทำยังไงคุณวิสุทธิ์
ฮะ
ถ้ามันท่วมมากมีเรือไหมเรือพอไหมตอนนี้ไม่มีต้องหาแล้ว นะฮะแล้วก็บ้านแต่ละบ้านนะฮะท่านนะฮะแบตเตอรี่นะฮะไฟฉายเทียนไข อาหารแห้งอาหาร อะไรเนี่ยข้าวหวานเนี่ยเตรียมไว้เลยน้ำดื่มน้ำท่าแก๊สเตาแก๊สเนี่ยไอถังแก๊สท่านอะแก๊สหมดแล้วยัง
ฮะ ฮะ
นะฮะสั่งมาเพิ่ม
แล้วก็ ของใช้พวก ทั้งหลายนะตู้เย็นโทรทัศน์เนี่ยฮะก็
ตู้เย็นเนี่ยสำคัญ
หนุนให้สูงไว้
เพราะส่วนใหญ่ตู้เย็นเนี่ยอยู่ติดพื้นคุณวิสุทธ์
ครับครับ
นะฮะถ้าคุณดูแล้วอยู่ในพื้นที่15จุดเสี่ยงที่ว่าเนี่ย
ฮะ
พอจะยกขึ้นได้ไหมต้องหาเก้าอี้นะฮะหาไอ้ตัวที่รองอ่ะ
ครับ
แล้วก็ยกตู้เย็นขึ้นมานะฮะการทำสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลาคุณวิสุทธ์
ครับ ฮะ
แล้วต้องรีบทำตอนนี้นะฮะถ้าทำก็ทำตอนนี้เลยนะฮะเพราะไม่งั้นถ้าอีก 2-3 วันข้างหน้า 4-5 วันข้างหน้าแล้วไม่รู้ว่ามันจะหนักหนาแค่ไหน
ฮะ
นะถึงเวลานั้นก็ไม่ต้องทำแล้วล่ะครับนั่งดูอย่างเดียวท่านผู้ชมมันไม่ทันการแล้วนะข้าวของตู้เตียงแล้วก็โดยเฉพาะคนชราที่นอนส่วนใหญ่จะนอนอยู่ชั้นล่างอ่ะคุณวิสุทธิ์เตียงเนี่ยสูงพอไหมถ้าไม่พอจะทำยังไงนะฮะอันนี้ต้องเตรียมให้พร้อมแล้วเพราะว่ามาถึงชั่วโมงนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคุณวิสุทธิ์
อืม ครับ ครับ 12ฮะ
อ๋อ12 ตุลาแล้วนะเขาบอกตั้งแต่13ถึง19เนี่ยนะ1อาทิตย์เนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยนะ
ครับ ฮะ
ก็ต้องระวังนะฮะนี่คือการร่วมแรงร่วมใจของพวกเรา
ครับ
ไฟฉายนี่ต้องมีนะไฟฉุกเฉินนะครับ safety cut ไอ safeguard นะฮะ
ฮะ
อย่างเงี้ยนะฮะว่าไฟฉุกเฉินบางบ้านก็มีไฟฉุกเฉินก็ดีนะมันใช้แบตเตอรี่ไปดูแบตเตอรี่ให้ดีนะฮะเทียนไขอย่างเงี้ยต้องเตรียมนะครับแล้วก็น้ำท่าเนี่ยก็ต้องเตรียมให้พร้อมคุณวิสุทธิ์
ฮะ
รองน้ำได้รองน้ำไว้ก่อนนะฮะถังน้ำเนี่ยถ้าจำเป็นก็ไปซื้อไว้นะบางบ้านนี่มีถังน้ำสองถังแค่นั้นเอง ถังพลาสติกสำหรับอาบน้ำเนี่ยต้องตุนไว้หน่อยเพราะเราไม่รู้ก็เกิดประปามันถูกตัดอ่ะใช่ไหมแล้วคุณจะทำไงไฟฟ้ากับประปาถ้าถูกตัดคุณจะทำยังไงคุณจะอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ยต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ฮะ ฮะ นี่พูดถึงจุดเสี่ยง15จุดเนี่ยนะฮะครับก็ต้องเตรียมการกันสักหน่อย
15จุด ต้องเตรียมการให้พร้อมนะเอาละครับนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะทีนี้เรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องหุ้น
อ่า อ่า
ตลาดหุ้นเนี่ยก็ดีดขึ้นมาเอาทองก็ดีด
เช้านี้ก็ยังบวกเนี่ยอาจารย์
ทองดีดขึ้นไป1686แล้วก็ตอนนี้ลงมาเหลือ1660ถึง1666นะฮะทองก็ยังไม่ยอมขึ้นนะหุ้นขึ้นแต่ทองไม่ยอมขึ้นทองขึ้นแล้วก็ถูกเทขายลงมานะครับนี่คือล่าสุดนะฮะ1665แล้วก็เงินบาท
ครับ ครับ
30.985 ตีซะว่า31 บาทนะเมื่อเช้ามีเด้งขึ้นไปเงินบาทดอลลาร์เนี่ยขึ้นไป315
ครับ
ตังค์นะฮะ
อ่า
แล้วทองคำแท่งอยู่เท่าไหร่คุณวิสุทธ์
ครับก็ขายออก 24,500 แล้วก็รับซื้อเข้าก็ 24,400 ฮะ
นะครับ
ครับ
ก็เอาละนะครับตอนนี้ร้านทองนายห้างจิตตินะฮะก็บอกว่าคนไปซื้อขายทองน้อยลง
อ่า
30-40% คุณวิสุทธ์
ครับผม
ก็จะไม่น้อยลงได้ไงล่ะครับแหมตอนนี้ห่วงบ้านนะคุณวิสุทธ์
ทุกคนห่วงบ้านใช่ครับ
นะตอนนี้
งานทั้งหลายแหล่นี่ก็ <laughs> คนไปเที่ยวชมก็น้อยลง
ทองนี่ก็เอาไว้ก่อนแล้วทองอย่าเก็บไว้ที่บ้านนะ
อ่า
อันตราย
อ่า
ฝากแบงค์ถ้าฝากแบงค์ไม่ได้เอาไปที่ร้านค้าทองเลยฝากร้านทองไว้ออกใบมาตอนนี้เอาใบก็เอานะเป็นใบฝากทองอ่ะคุณวิสุทธ์นะ
อืม ครับ
ก็ยังดีกว่าเก็บทองไว้ที่บ้านดัชนีหุ้นเมื่อเช้าพยายามดันขึ้นไปแต่ดันขึ้นได้ไม่นานคุณวิสุทธ์
อ่า
มันไม่รอดอยู่แล้วนะ
ติดลบฮะ
มันก็ลงมาฮะตอนนี้
เห็นเช้านี้บวกขึ้นไป7เนี่ยอาจารย์
เช้านี้บวก7ตอนนี้ลบ7แล้วคุณวิสุทธ์
โอ้โหครับ
จาก iPad นะฮะของกับผม
อืม
ล่าสุดนี้เหลือลบ 7.8 936 เมื่อเช้าขึ้นไปแตะ950นะฮะ
ครับ ครับ
ขายครับขายต้องขายเอาเงินสดมาก่อนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะยิ่งขึ้นยิ่งต้องขายนะครับนี่โบรกเขาก็แนะทุกโบรกอ่ะนะ
อ่า
ก็ลดพอร์ตฮะลดพอร์ตเอากำเงินสดไว้หน่อยนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะขนาดไหนนะคุณวิสุทธ์
ครับผม
เมื่อเช้าบวกตอนนี้ก็กลายเป็นลบแล้วล่ะครับ ขณะที่ผมพูดเรื่องน้ำท่วมไปสักครึ่งชั่วโมงนี้คุณวิสุทธ์
อืม
หุ้นก็หย่อนลงมานะฮะ ก็เอาดู50อันดับแรกนะครับ เหมืองบ้านปูเมื่อเช้าก็ยังบวกอยู่ตอนนี้กลายเป็นลบ6ละอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ500เท่าไหร่คุณวิสุทธ์
บ้านปูนะฮะก็อยู่ที่562ครับลดลงมา6บาทฮะ
ไล่ไปเลย BBL
BBL แบงก์กรุงเทพนะครับราคาก็อยู่ที่144ลดลงมา4บาท นะฮะแล้วก็BEC นะช่อง3เนี่ยอาจารย์นะฮะราคาก็อยู่ที่39.75
ใช่
บาทลดลงมา25สตางค์นะฮะ
อ้าว CPO
ครับ CPO นะฮะราคาอยู่ที่48บาท25สตางค์ลดลงมา25สตางค์ฮะ
CPF ครับ
CPF ก็ราคาอยู่ที่28บาทไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ครับ DTAC นะฮะก็ราคาอยู่ที่72บาทลดลงมา50สตางค์ฮะ
DTAC 72 AIS Advance อยู่เท่าไหร่ ตัวแรกเลย
AIS นะฮะ Advance ตัวแรกนี่ก็ราคาอยู่ที่ 24 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์
เบแบงก์กรุงศรี 21.30 ลบ10 สตางค์บางจากลบ10
ครับ
สตางค์17 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู K-Bank นะฮะ เราดู K-Bank เท่าไหร่ฮะตอนนี้
K-Bank นะฮะอยู่ที่116 บาท 50 สตางค์ฮะปรับลดลงมา3 บาท 50 สตางค์
โอ้โหเมื่อกี้ยังขึ้นไปตั้ง119เนี่ยนะ
ฮะ
อ้าวปตท.อยู่เท่าไหร่ครับ
ปตท.อยู่ที่287ฮะลดลงมา5 บาท
ลดลง5 บาทใช่ไหมปตท.เมื่อเช้าขึ้น290กว่า
ครับ กรุงไทยนะฮะราคาอยู่ที่15 บาท 30 สตางค์ฮะลดลงมา20 สตางค์
โอ้เหรอครับกรุงไทยแบงค์นะแลนด์แอนด์เฮาส์อ่ะ
ฮะ ครับ แลนด์แอนด์เฮาส์ก็ราคาอยู่ที่6 บาท 40ลดลงมา15 สตางค์
ปตท. AR กับปตท. เคมีคอลเขา suspend นะฮะ
ควบรวมฮะ
เพราะว่าเขาจะควบรวมกิจการกันนะฮะเอาตัวอื่นต่อปูนใหญ่อยู่เท่าไหร่
SCC นะฮะราคาอยู่ที่286ฮะลดลงมา1 บาทนะฮะปูนกลางก็อยู่ที่232ปรับเพิ่มขึ้นมา5 บาทนะ
อ้าวแล้วก็ปตท.สผ.อยู่เท่าไหร่
สผ.อยู่ที่146นะฮะลดลงมา2 บาทนะ
นะครับ ก็
SCB นะฮะแบงก์ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์เท่าไหร่
ราคาอยู่ที่109 บาทลดลงมา3 บาทนะ
ลดลงมา3 บาทนะอ้าว
ฮะ
แล้วก็
ทรู
ทรู
ราคาอยู่ที่2 บาท 86 สตางค์นะลดลงมา2 สตางค์
ครับ
TPI โพลีนก็ราคาอยู่ที่12 บาท 10 สตางค์นะไม่เปลี่ยนแปลง
ทรงตัว
ฮะ
นะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะที่ทหารไทย
แบงก์ ทหารไทยก็ราคาอยู่ที่บาท 32 สตางค์ลดลงมา2 สตางค์นะ
นะครับก็เอานี่ก็คือตลาดหุ้นหลักๆนะครับ
ครับ
รายงานให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับจาก iPad แล้วก็เรามาดูตัวอะไรอีกล่ะคุณพิสุทธิ์ห่างเสียงฮ่องกงเมื่อเช้าลบ234ตอนนี้เหลือลบ150นะครับนิกเกอิญี่ปุ่นเมื่อเช้าลบ63จุดออสเตรเลียนะฮะลบ53จุดราวๆ 1.2% ดัคเยอรมันเมื่อคืนบวก17นะฮะแต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะบวกต่อได้หรือเปล่าดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็
ลดลงมา
ติดลบลงมาเท่าไหร่ฮะ
16 จุดฮะ
16 จุดนะครับอ้าวนี่ก็คือสภาพตลาดโดยรวมท่านที่ต้องการถามเรื่องเงินเงินทองทองและเรื่องน้ำท่วมนะครับเชิญเบอร์โทรศัพท์เท่าไหร่คุณวิสุทธิ์
026786761 ครับ 026786761
6786761 นะฮะก็เชิญถามกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากเงินเนี่ยตอนนี้ก็มีหลายแบงค์นะฮะให้ดอกเบี้ยดีนะดอกเบี้ยถ้าสูงสูงก็จะมีแบงค์ออมสินนะฮะเงินฝากประจำ5
ครับ
เดือนให้ 3.9% นี่ใช้ได้
โอ้ครับ
นะฮะแล้วก็มี แบงค์อะไรกล่ะเกียรตินาคินนะฮะเกียรตินาคินนี่ก็เป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน
ฮะ
นะฮะ5 เดือนเหมือนกันให้ 1.4% แต่ตั๋วสัญญาใช้เงินไม่ค่อยดีนะฮะเป็นเงินฝากประจำดีกว่า
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมก็ลองติดตามดูเอาละครับก็เราขอพักเบรกสั้นๆสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ท่านที่ต้องการจะได้อะไรอะสบู่
อ่า
นะฮะเพื่อแก้น้ำกัดเท้าตอนน้ำท่วมเนี่ย TPI โพลีนเรามีแจกนะครับ
ของ TPI โพลิน ครับ
ก็มาที่ตึก TPI ชั้น 31 ได้นะฮะเป็นขวดเล็กๆนะฮะไม่ใช่ขนมนะฮะหรือไม่ใช่ยานะฮะแต่เป็นสบู่เหลวนะครับอันนี้ก็ช่วยน้ำท่วมได้แจกไปเยอะแล้วครับคุณพิสุทธิ์
อ่า อ่าใช่ครับ
นะฮะท่านที่ต้องการก็แวะเวียนมาที่ตึก TPI ถนนจันทร์นี้ได้นะฮะ
ครับ
ก็ยังแจกอยู่ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ
อ่า ครับ
ถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์นะฮะแล้วก็ทีมงาน ของสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมินะครับตอนนี้เราขอพักเบรกสั้นๆสักนิดหนึ่งก่อนครับ
ครับ